โรคหนองในคืออะไร หากท่านกำลังมีปัญหาโรคหนองใน เรามีคำตอบให้ หนองในนะครับเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ สาเหตุมาจากการมีเพศสัมพันธ์โดยที่เราไม่ได้สวมถุงยางอนามัย บางคนเป็นหนองในแท้ บางคนก็เป็นหนองในเทียมนะครับ ซึ่งอาจจะแตกต่างกันไป หากทิ้งไว้ไม่รักษาเนี่ยอาจเป็นหนักได้ และตัวโรคเนี่ยก็ยังคงเป็นอยู่ทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนหรือเป็นเป็นหายหาย และหนองในเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่พบได้มากที่สุดถึง 50% ทั้งในเพศหญิงและเพศชาย และหนองในเนี่ยมี 2 ประเภทนะครับ ก็จะเป็นหนองในแท้แล้วก็หนองในเทียมนะครับ โดยหนองในแท้เนี่ยคือหนึ่งในโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่พบมากที่สุดนะครับจะมีอาการที่ชัดเจน และมีอาการรุนแรงกว่าหนองในเทียมนั่นเอง เช่น มีตกขาวที่ผิดปกติจะเป็นน้ำหรือเป็นเส้นบางๆ ตกขาวเนี่ยเป็นสีเหลืองหรือตกขาวเนี่ยมามากเกินไปนะครับ ในเพศชายนะครับ เวลาปัสสาวะเนี่ยก็จะรู้สึกแสบนะครับ มีหนองสีเหลืองเขียวนะครับไหลออกจากปลายอวัยวะนะครับ มีอาการเจ็บปวดบวมหรือฟกช้ำนะครับที่ลูกอัณฑะข้างใดข้างหนึ่งได้ ส่วนหนองในเทียมเนี่ยอาการจะไม่รุนแรง เพศหญิงเนี่ยจะมีอาการตกขาวเป็นสีเทาและมีกลิ่นเหม็นคันหรือแสบร้อนภายในช่องคลอดนะครับในเพศชายเนี่ยมีมูกหรือน้ำใสๆไหลออกจากปลายอวัยวะเพศนะครับ ปวดท้องน้อยหรือถุงอัณฑะนะครับ นี่ก็จะเป็นอาการทั้งหมดของโรคหนองในนั่นเอง ทีนี้เรามาดูในด้านการรักษานะครับ การรักษาส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการรักษาโดยการทานยาเป็นหลักนะครับ ยารักษาโรคหนองในนั้นเนี่ยสามารถรักษาให้หายได้นะครับ โดยจำเป็นต้องรับยารักษาหนองในแบบยาปฏิชีวนะ หรือยาอื่นๆนะครับ สมุนไพรทั่วไป เพราะโรคหนองในเนี่ยไม่สามารถหายเองได้นะครับสำหรับใครที่มีอาการที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายนะครับ แนะนำนะครับให้รีบรักษานะครับ อาจจะเข้าไปพบแพทย์เพื่อรักษาให้ถูกต้องนะครับ โดยแพทย์เนี่ยอาจจะให้ยาแบบรับประทาน หรืออาจจะฉีดยาเพื่อทำการฆ่าเชื้อนะครับ หรือถ้าใครอาจจะไม่สะดวกเดินทางเข้าไปพบแพทย์นะครับ วันนี้ผมก็มีอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ มาแนะนำนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์เรลานะครับ เป็นผลิตภัณฑ์กล่องสีชมพูเรลา 1 กล่องนะครับ จะมีอยู่ 30 แคปซูลนะครับ วิธีใช้เนี่ยก็ทานเช้า 2 แคปซูลก่อนนอน 2 แคปซูลนะครับ งดแอลกอฮอล์และของหมักดองทุกชนิด ก็จะทำให้อาการดีขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตกขาวมีหนองไหลเจ็บท้องน้อยปวดอัณฑะนะครับ เพียงทานภายใน 1-2 กล่องนะครับ ก็จะทำให้อาการดีขึ้น แต่หากเป็นมากเป็นมานานแล้วนะครับ ก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการดูแลหน่อยนะครับ ก็จะอยู่ที่ 3-5 กล่องนะครับ ขึ้นไป หากใครสนใจสั่งซื้อนะครับ ก็สามารถแอดไลน์นะครับที่ขึ้นอยู่หรือใต้ description นี้เลยนะครับ หรือลิงก์สินค้าใต้คลิปนี้นะครับ ก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคหนองในนะครับ ก็ให้ทำการรีบรักษานะครับ หากปล่อยไว้เนี่ยอาจจะทำให้เราเนี่ยมีอาการหนักได้ นะครับหรือถ้าหากใครมีข้อสงสัยหรือมีอาการแตกต่างออกไปเนี่ยก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์แชร์กันได้สอบถามกันเข้ามาได้เลยผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยและถ้าหากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้ววันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ